สวัสดีค่ะ ทุกๆคนนะคะที่มาดู YouTube วันนี้ก็เพิ่งกินข้าวเสร็จนะคะ ก็จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์การจัดฟันให้ฟังนะคะ เพราะว่ามีเวลาว่างอยู่ อยากจะเล่าให้ฟังนะคะ ก็ คือที่จริงแล้วอะค่ะ มีคลิปประสบการณ์การจัดฟันไว้ตั้งแต่คลิปก่อน แต่ว่า คือคลิปคลิปก่อนนะคะ เหมือนมีปัญหามันดูไม่ได้อะค่ะ ก็เลยจะมาแก้ไขในคลิปนี้เรื่องประสบการณ์การ ดัดฟันนะคะ ก็วันนี้สดๆเลยเพิ่งไปดึงมาเนาะ แต่ว่าจะเล่าตั้งแต่ ค่าใช้จ่ายตอนแรกที่เราจะต้องเตรียมกันเลยนะคะ ก็สำหรับ มิ้นนะคะ ก็คือเป็นคนที่ ไม่มีรูปให้ดูด้วยเนาะ เป็นคนฟันยื่นนะคะ แบบว่า ฟันหน้ายื่นออกมา แล้วก็ฟันข้างล่างแทรกเข้าไปข้างในนะคะ ก็คือว่า ประมาณว่าทุเรศเลยก็แบบกินอะไรก็ลำบากอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่าฟันเรามันฟันบนครอบมันถึงนี่เลยนะคะ ถึงฟันล่างเลยก็ คือตอนแรกก็ คิดว่าจะทำตอนมหาลัยนั่นแหละ แต่ว่าก็คือขึ้นมากรุงเทพใช่ไหม ขึ้นมาในกรุงเทพเสร็จแล้ว มันมีคลินิกคลินิกหนึ่งที่ราคาโอเค แต่ยังมิ้นเงี้ย คือมิ้นทำสองคลินิก คลินิกแรกอะคือมันแพงมาก ก็คือเป็นคลินิกที่เอ่อแถวอยู่แถวมมราชภัฏสวนดุสิตนะคะ ก็ ตรงนั้นก็ทำดีนะคะ แต่ว่าก็จะแพงนิดนึงเนาะ ก็คือ ตอนแรกที่ไปทำเลยนะคะ ก็คือว่าคุยกับคุณหมอเสร็จคุณหมอบอกว่าฟันนะคะของมิ้นนะคะ แต่ว่าแต่ละเคสคนเราจะไม่เหมือนกันเนาะ ของมิ้นนะคะ ต้องถอนนะทั้งหมดสี่ซี่ก็คือ เอ่อฟันบนสองซี่ แล้วก็ฟันล่างสองซี่นะคะ เพื่อที่จะให้ดึงฟันเข้าไปข้างในใช่ไหม แล้วคราวนี้ก็มีฟันคุดอีกสองซี่ตรงนี้นะคะ ก็ มิ้นก็เลยตัดสินใจว่าเออโอเคนะ เดี๋ยวยังไงเราทำที่นี่แล้วกัน ก็ถอนฟันที่นี่ นะคะ ซี่ละห้าร้อยบาท ของมิ้นก็สี่ซี่ก็ ผ่านมาด้วยดีนะคะ ก็คือถอนฟันก็โอเค ก็อาจจะเจ็บตรงยาชานะคะ เพราะว่า คือเขายาชาเขาก็จะต้องเจ็บนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ พอมิ้นถอนเสร็จสี่ซี่แล้วมิ้นถอนข้างละสองนะคะ ก็คือสัปดาห์หนึ่งสองข้าง สัปดาห์หนึ่งสองข้างนะคะ ก็บวมไปใช่ไหม แล้วคราวนี้พอผ่านอีกสัปดาห์หนึ่งมิ้นก็ได้ไป อะไรอะ คือผ่าฟันคุดใช่ไหม เพราะว่ามิ้นเป็นคนที่อยากเจ็บทีเดียว ก็เลยบอกหมอว่าให้ผ่าทีเดียวสองซี่ไปเลย ก็คือฟันคุดของมิ้นเนี่ยมันอยู่ใต้กระดูกด้วย มันยังไม่โผล่ขึ้นมา แล้วมันจะเป็นเคสที่ยากของมิ้นก็คือ เอ่อ ทำฟันเนี่ย ไอ้ที่ผ่าเนี่ย เอ้ย ไอ้ที่ถอนเนี่ยก็สี่แล้ว สี่ สี่ซี่ก็คือซี่ละห้าร้อยก็เท่ากับสองพันใช่ไหม ก็ ตรงนี้ก็ไปผ่าฟันคุดมา ผ่ามาก็ของมันเป็นเคสที่ยาก เพราะว่ามันอยู่ใต้กระดูกใช่ไหม ก็ ซี่ละ สามพันห้าร้อย สองซี่ก็ เจ็ดพัน แล้วก็ฟันคุดนี่ถือเป็นที่แบบทรมานจริงๆนะคะ ก็ทรมานมากที่สุดแล้วอะ ก็บอกที่เขาบอกกันว่าถ้าใครผ่าฟันคุดมาก็จะสาระศัลยกรรมอย่างอื่นได้ตามสบายเลย เพราะว่าฟันคุดเนี่ยเจ็บสุดๆนะคะ อืม ก็ผ่าฟันคุดเรียบร้อยใช่ไหม แล้วก็พอดีว่าย้ายลงย้ายมหาลัยด้วย ก็มาเรียนที่แถว เอ่อ อีกมหาลัยหนึ่ง แล้วก็ย้ายที่ทำงาน เพราะว่ามันต้องทำงานด้วยไง ก็เลยมาย้ายคลินิกใช่ไหม คลินิกนี้ก็ต้องเอ็กซเรย์ใหม่ ก็เอ็กซเรย์เนี่ยประมาณอยู่ที่พันหนึ่ง พันหนึ่งถึงพันแปดเนาะแต่ละร้าน แต่ว่าถอนเนี่ยจะซี่ประมาณซี่ละห้าร้อย ฟันคุดก็น่าจะเป็นสาม สองพันขึ้นไปอย่างเงี้ยนะคะ เคสยากก็จะแพงหน่อย แล้วก็มิ้นก็มาเอ็กซเรย์ แล้วก็มาติด ติดเหล็กนะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ นี่นะคะ มิ้นก็ติดเหล็กเนาะ แล้วก็ผ่านไปตอนนี้ก็เป็นเวลาที่มิ้นครบปี ครบปีไปเดือนธันวาแล้วนะ ก็อันนี้เป็นเดือนพฤษภาแล้ว ก็แบบ อันนี้แล้วอะ คือยังไงอะ ปีกว่าแล้วเนาะ ก็เลยเข้า เข้าในที่นี้หมายความว่ายังไม่เข้าหมดนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ คลิปมันเต็ม เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ค่ะ มาต่อกันเนาะ ก็จากที่หมอเขา เขาจะใส่เหล็กให้นะคะ เขาจะดูฟันมิ้นให้ว่าฟันมิ้นที่ดัดที่ถอนมาเนี่ยได้องศาหรือยัง เนี่ย เนี่ยได้องศาหรือยัง คือสมควรที่จะใส่ได้หรือยัง เพราะว่าเราต้องพักก่อนเวลาเราถอนฟันเสร็จใช่ไหม แล้วมิ้นก็ มิ้นพักไว้นานแล้วไงหมอก็เลยใส่ให้ ก็ใส่สองข้าง คือตอนแรกที่ใส่เลยนะคะ ก็รู้สึกแบบตึงอะ แบบตึงมาก แล้วเคี้ยวอะไรก็ยากแบบไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย เป็นคนชอบกัดทุกอย่างที่แข็งๆ โดยเฉพาะน้ำแข็งชอบกินมาก หรือนิสัยไม่หายสักที คือไปไหนก็จะแบบแกะแต่น้ำแข็งกินอะไร ชอบแทะน้ำแข็งว่าพวกกระดูกอ่อนอะไรอย่างเงี้ย ชอบมากผลไม้อะไรที่กัดและแข็ง แต่ว่าตอนนี้คือบอกเลยนะคะ จากที่ดัดฟันคือฟันตรงนั้นนะคะ คือเราไม่สามารถที่จะกัดได้ ต้องยอมรับสิ่งนี้ด้วย ที่จริงไม่คิดว่า เออไม่ได้หรอก แค่ฟันเข้าอย่างเดียว คือประสิทธิภาพในการเคี้ยวของเราอะ คือแบบจะเคี้ยวของแข็งได้ยากอะ ประมาณนั้นนะ คือแบบเราจะเคี้ยวเหมือนเดิมไม่ได้แล้วอะค่ะ มันยากกว่าเดิม ก็จะคือข้อเสียคือข้อดีเขาก็มีนะคะ แต่ว่าเราต้องไปหาดูว่ามันจะเลอะอะ กินสลัดไปเมื่อกี้ ว่าคือเป็นยังไง ต้องศึกษาก่อนว่าถ้าเราฟันสวยอยู่แล้วอย่างเงี้ย เราไปทำมันจะเป็นอะไรไหม บางคนก็บอกว่าถ้าทำแล้วน่าจะเรียว อะไรอย่างงี้ ก็ดูมิ้นเป็นตัวอย่างนะคะ คือปกติเนี่ยมิ้นหน้าเรียวกว่านี้นะ แล้วมิ้นก็จะไม่มีโหนกแก้มขึ้นด้วยนะคะ ตัวปัจจุบันพอดัดฟันเสร็จคือแบบกรามก็มาแก้ม แก้มคือแบบโหนกก็มา เนี่ย ถ้าใครชอบมิ้นโหนกแก้ม คือแล้วแต่เคสคนด้วยแหละ บางคนก็ดัดแล้วสวย แต่ว่ามิ้นดัดแล้วแบบ ดูดิ โหนกแก้มขึ้นอะไรอย่างงี้ อันนี้สียางสวยมากเลย จะให้ดูสียาง นี่ อันนี้นะคะ แบบฟันมัน มันยังเข้าไม่ ไม่หมดเนาะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ย ข้างนี้เข้าเกือบหมดแล้ว เนี่ย เห็นไหม ฟันบนนี่ติด ติดแล้ว ฟันบนติดแล้วนะคะ ก็คือข้างนี้ยังไม่ติด อันนี้ฟันบนติดแล้ว ก็สำหรับใครที่แบบมีปัญหาเรื่องฟันก็ลองไปปรึกษาหมอดูได้เนาะ เราก็ต้องอยากสวยกัน เพราะว่าบางทีเราคนอื่นก็บอกว่าเฮ้ยแบบดัดฟันแฟชั่นอะไรประมาณนั้นเป็นแฟชั่นหรือเปล่าอะไร ก็คือถ้าเราเป็นแบบไม่ไหวจริงๆก็ไปดัด แต่ถ้าแบบเราสวย ถ้ามิ้นฟันสวยนะคะ มิ้นจะไม่ดัดนะ จริง เพราะมิ้นเชื่อว่าหน้าเรียวเนี่ย ทุกคนนะแบบ ยังไงอะ พอเราโตขึ้นมาอย่างเงี้ย เราก็หน้าเราจะเปลี่ยนจากเด็กอยู่แล้วไง เราจะหน้าเล็กกว่าเดิม และอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือ การที่ทำให้เรามีกรามเนี่ย คือการเคี้ยว อย่างเช่น มิ้นเนี่ยชอบเคี้ยวหมากฝรั่งใช่ไหม การทำงานของกรามมันเหมือนเราออกกำลังกาย ส่วนไหนส่วนนั้นก็จะแบบใหญ่ใช่ไหม ก็กรามมันจะใหญ่ขึ้นถ้าเราเคี้ยวแบบ มันเคี้ยวชอบเคี้ยวหมากฝรั่งอะ ก็เลยมีกราม ตอนนี้ก็เลิกเคี้ยวอยู่ แต่แบบถ้าเกิดไปหาหมอหรืออะไรเงี้ย เวลากิน กินของนู่นนี่นั่นก็ต้องเคี้ยวหน่อยใช่ไหม เพราะว่าหมอทำฟันให้เราใช่ไหมคะ บางทีเราแบบหิวแบบทนไม่ไหวก็ต้องกินอะไรอย่างงี้ เราต้องกินหมากฝรั่ง เพราะว่าช่วยให้แบบจัดขจัดเศษคราบอะไรอย่างงี้ออกไปเนาะ ก็วันนี้ก็จบเรื่องนี้นะคะ ก็ สรุปก็คือการทำฟันเนี่ยก็คือมันจะมีข้อดีและข้อเสีย ซึ่งน้องก็ไปหาหรือพี่ๆหรือใครที่ต้องการทำก็ไปหาในอินเทอร์เน็ตได้ก่อนนะคะ สำหรับข้อดีข้อเสียแล้วก็คือมันแพงตรงที่เคลียร์ฟันเท่านั้นแหละ เคลียร์ฟันอะเราจะแพง นี่เคลียร์ฟันทั้งหมด สองหมื่น นะ แต่เวลาใส่แล้วมันจะเป็นรายเดือนใช่ไหม เดือนก็เดือน บางคนก็เดือนละ สองพันห้าร้อย บางทีเดือนพันห้าร้อย แล้วก็เดือนละพัน ของมินนี่อย่างเดือนละพันเนาะ ก็โอเค ก็สำหรับสำรองจ่ายไปก็เดือนละพันละพัน ของมิ้นก็ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน นะ ประมาณทั้งหมดปะ ก็จ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ ถ้าแบบคนฟันสวยอยู่แล้วก็เอาเงินจ่ายนี้ไปเก็บสะสมดีกว่านะคะ ก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ กับ ประวัติที่เคยทำฟันมา ถ้ามีอะไรสงสัยเกี่ยวกับการทำฟันนะคะ ก็สามารถตอบได้ใต้คลิปนี้เลย แล้วมิ้นจะตอบทุกคำถามเลยนะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะคะ ก็ยังไงถ้าสงสัยก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาติดตาม แต่ถ้าใครเพิ่งดูแล้วก็ ยังไม่ได้รู้จักมิ้นก็อย่าลืมนะคะ กด Subscribe ติดตาม ติดตามได้เลย รับรองว่าจะไม่พลาดทุกๆเรื่องแน่ค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ